สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง GK Car Import ค่ะ วันนี้เราอยู่กับ New Toyota Alphard ค่ะ นี่ก็เป็นสีพิเศษ สีเปิดตัวของ Alphard Generation ที่ สี่ ค่ะ New Toyota Alphard
มาด้วยเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด สองจุดห้า ลิตร ขนาดเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสามสิบหก นิวตันเมตร
มิติตัวถัง ความยาว สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตร
ในส่วน
ของโฉมนี้นะคะ ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนทั้งโฉมภายนอกแล้วก็ภายในค่ะ กระจังหน้าแบบใหม่ดีไซน์หรูหรามากขึ้น แล้วก็โลโก้ Toyota อยู่ตรงนี้ มาพร้อมกล้องรอบคันค่ะ ไฟหน้าและไฟ daylight อยู่แนวเดียวกันกับกระจังหน้าทั้งหมด ล้ออัลลอยขอบ สิบแปด นิ้ว ค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ปุ่มเปิดปิดก็ยังได้รับการปรับเปลี่ยนใหม่ ซึ่งย้ายมาอยู่ด้านข้างของตัวรถนะคะ ก็คือมีทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาค่ะ ปุ่มเปิดค่ะค่ะ มาในส่วนเบาะที่นั่งแถวสามนะคะ หากลูกค้าต้องการเก็บสัมภาระเพิ่มเติมนะคะ ก็ยังสามารถพับเบาะขึ้นแขวนไว้ได้ด้านข้างนะคะ เรามาดูการพับเบาะกันเลย เอาหัวหมอนออกก่อนค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ดึง ดึงออกมา พับเบาะแขวนขึ้น โอเค กิ๊บล็อก อ่า เรียบร้อยค่ะ ฝั่งนี้ก็สามารถพับได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนข้างในกันว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เข้ามาแล้วเจอแบบนี้หรูหรามากๆเลย เราเข้ามาในส่วนของข้างในตัวรถแล้ว นี่เลยสังเกตจากตรงนี้เลยก็จะเป็นหัวเกียร์ไฟฟ้านะคะ ซึ่งเป็นหัวเกียร์แบบใหม่ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ พร้อม Paddle Shift ค่ะ ซึ่ง Paddle Shift จะมีเฉพาะรุ่นไฮบริดค่ะ ค่ะ มาในส่วนฟังก์ชันการใช้งานของแถวหน้านะคะ ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เนี่ยเขาก็มีมาให้ครบทั้งหมดเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนกระจกมองหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบกล้อง Inner Mirror นะคะ เป็นกระจกดิจิตอล inner mirror ค่ะ ค่ะ ถัดมาด้านบนนะคะก็จะเป็นแผงควบคุมนะคะ สามารถสั่งการได้ไม่ว่าจะเป็นเปิดซันรูฟปิดซันรูฟนะคะ ประตูสไลด์ซ้ายขวา เปิดปิดฝาท้าย หรือจะเป็น ระบบไฟส่องสว่างแถวหน้าค่ะ ค่ะ ในส่วนของแผงหน้าปัดนะคะ ก็จะเป็นแบบดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็นจอ infotainment นะคะ ขนาด สิบสี่ นิ้วแบบสัมผัสค่ะ มาในส่วนของแอร์ด้านหน้านะคะ ก็สามารถปรับอุณหภูมิแยกอิสระได้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาค่ะ แยกได้เลย แล้วก็มาปุ่มนี้ค่ะ ก็จะเป็นปุ่มระบบช่วยถอยจอดค่ะ ค่ะ ถัดมาค่ะ ปุ่มวิวนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกล้องรอบคันนะคะ ค่ะ แล้วก็ในช่วงด้านล่างนะคะ ก็ยังสามารถชาร์จแบบแบบ wireless charger ได้ ชาร์จแบบไร้สายได้เลยค่ะ ชาร์จแล้ว โอเค แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีช่อง Type C นะคะ ช่องเสียบ Type C นะคะ มีมาให้สองช่องนะคะ ค่ะ มาชมบรรยากาศในส่วนห้องผู้โดยสารแถวสองกันนะคะ ก็นี่เลยดูหราดู luxury มากสุดๆเออ
Wow.
แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผงควบคุมของเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอนหลัง นี่จะกดปุ่มนี้ เอนหน้า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับรองน่องนะคะ นี่นี่เลย ผ่อนคลายสุดๆ เหมือนนั่งโซฟาที่บ้านนะทุกคนเออ แล้วก็ปรับเก็บได้ ก็คือควบคุมจากปุ่มนี้เลย และนี่ เบาะปรับลม ลมเย็น แล้วก็เบาะปรับลมร้อนนะ แล้วก็สามารถเลือกระดับได้ มีสามระดับ นี่ นี่เลย ที่วางแก้วก็มีมาให้ทุกเบาะ สะดวกสบายสุดๆ แล้วนี่นะ สายเล่นมือถือ นี่มีจุดชาร์จ Type C มาให้ด้วยหนึ่งจุด ตรงนี้ตรงเบาะคนนั่ง และด้านนี้นะคะ ก็จะเก็บของได้นิดนึงนะคะ กล่องเก็บของ ในส่วนม่านบังแดดนะคะ ก็สามารถเปิดปิดได้จากปุ่มนี้ แล้วก็เปิดปิดได้จากเพดานด้านบนด้วยค่ะ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะ วี ไอ พี สุดสปอร์ตนะคะ หรูหรา luxury แล้วก็เดินได้ตัดกับสีเบาะค่ะ ค่ะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับอุณหภูมิของห้องผู้โดยสารแถวสองนะคะ ก็สามารถปรับอุณหภูมิได้แยกอิสระซ้ายขวาเหมือนกัน ค่ะ ในส่วนถัดมานี่เลย แผงควบคุมในส่วนปุ่มนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนไฟสร้างบรรยากาศในห้องผู้นั่งโดยสารได้ค่ะ ปรับได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีเลยนะคะ
หรูหรามากๆค่ะค่ะ แล้วก็มาในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟส่องสว่างห้องผู้โดยสารค่ะ นี่ อันนี้จะระดับ สาม ระดับ สอง ระดับ หนึ่ง แล้วก็ปิด สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถครอบครัวอเนกประสงค์นะคะ ทาง จี เค ค่ะก็ยังมีรถพร้อมส่งมอบ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Alphard Toyota Vellfire สามารถเข้ามารับชมคันจริงได้ที่ GK Car Import ถนน Kaset Navamingkcarimport ได้เลยค่ะ